เหรียญ เหรียญ เหรียญมาหาหน่อย เหรียญ มาหาหน่อย มาแล้วมาแล้ว
สมน้ำหน้า หนาผีบ้า
ไปไหน
ตรวจตรวจ
เอา ขอบคุณรถไฟนะครับ เอออุตส่าห์หลอก หิวข้าวอ่ะอีนี่มันหิวข้าวนุกกินข้าวไป นุกกินข้าวยัง
ยัง
ให้มันหิวข้าวกัน ใจน้องไหลก็ได้ไปชนแก้ว
พี่เวน
จ๋า
ไปด้วย
หนูเข้าไม่ได้ไงอายุยังไม่ถึงเลย เอาคือว่าไปสองน้ำ
เร็ว
มุ้ย คือทามีข้างหลังน่ากลัวกว่า เอาหนูใส่ผ้าหนูใส่แพมเพิร์ดคือว่าเหี่ยวใส่แพมเพิร์ด ฮะใส่แพมเพิร์ดคือว่าเหี่ยวใส่แพมเพิร์ด
อืม
ฮองเฮาเสด็จ
รู้สิคลิปนี้
มาแล้วค่ะ มีจิมอะค่ะเสียฟิวเซ็กซี่
หิวข้าวอ่ะถ้าไปกินข้าวไปก่อนปะไปกินข้าว โอ้ถ่ายคลิปอยู่ป่ะ
เอา จะตั้งกี่วีอ่ะ
ฉันก็เอาหลายวีกว่านั้นไง
โอ้15 วิเดี๋ยว
มึงเปลี่ยนให้
จะ60
แม่หนูขอขนตาด้วยหน่อย
แก
มันไม่ใช่ปลั๊กเตารีดมันเป็นปลั๊กกันพัดลม
เกิดเป็นราชวงศ์ก็ไม่รู้จักความรักอยู่แล้วขยากเป็นไทเฮามากกว่า
โอ้ยบอกโฟกก็จะเป็นผีบ้าเนาะสัว แล้วเอาแผ่นไหนหน่อย
ตัดเอาตัวเนาะไปเขียนไปให้หลายๆอันให้เรียกนะก็ไม่ได้แปะเบิร์ด
เป็นไกลที่ใส่ป่ะ
จีกอะไรก็
ไทเฮามาก
มอมัน
ก็เป็นมาเรื่องสู่ผม
ผมมันแว่งแบบนี้ เป็นไกลเลย
เรื่องของมึงบอกว่า
สิไม่แอบไปสามารถสิอย่างอย่างค่ะ
ฉันคิดไปแล้วว่าจะเป็นแต่งเป็นผีกองกอยแน่นอนเลย
เจ๋ง
โดนหัวเลยสิ
คิดไปดีดีดอก
บอสคิดว่ายี่เป็นหน่อจะแต่งฉีกเป็นผีกันกระโดดเลยสิ
แล้วไงต่อ
ฉันก็เลยว่าอุ้ยไม่แต่งดีกว่าไม่เอา
แต่งแอบ
แอปอยู่เหรอแม่ แอปอยู่เหรอแม่ แอปอยู่เหรอแม่
ที่สุดของความแอบ แต่มันเกิดได้เป็นอะไรกับบัคขโมยนั่นกับบัคขโมย
เอาคิวทำไมไม่แต่งสายสวย ทำไมแต่งเป็นตลก
หรอมันตลกอยู่แล้วแม่
สุดสุดชุดบ้าอะไรอยากรู้เหมือนกัน
คุณไปขายซาลาเปา
ไฟเนียนบอกครับคนที่หายใจบ่ออกอยู่ตอนนี้ ที่บ่อน้ำเสียร้านเพจที่บอก
บอลละ
เดี๋ยวจะมีนะ
คิดคนตาก่อน
อุ้ยพวกเรากันไก่ไปฉันเอาว่างหันมันเนี่ย
นี่เดียวกันไก่
เอา นี่คือตัวตา
ไม่อะไร
เพิ่นแต่งแอปเมื่อสี่เบิร์ดปีเพิ่นแต่งแอปเพิ่นแอปสามารถ
เกสมาเก
ไปเต็มหัวซ่าดำน้ำอยู่หัน ถึงแต่
อากง
แต่ปกติก็ยัง
แม่
เป็นบ้าอยู่
คือแต่งเป็นอะไร
แล้วใส่ละมันจีตรงไหน กูเราไม่ชอบทีมมันเกิดได้เป็นแมนอยู่ ความเปล่าอะไรแบบ
นอนอยู่ปากใต้
คิวแม่บ้านเวียดนามมาทำไม
เวียดนาม กินกี่โมง
เอาตีมันก็จะเป็นสีอันนั้นเนาะไม่ได้เป็นสีแดงค่ะ
แต่ว่าแมกกาลาสี ตอนนั้นก็ถือป่ายกีฬาสี
ค่อยแต่งเป็นจีนไม่ให้แต่งเป็นเขมรใส่สุดจีน
โอ้ย จะมาทำเป็นชุดอะไรแม่พูดเวอร์ เป็นที่ไหน
ไม่รู้ว่าแม่มีเขา
ไม่เป็นท้าไม่ได้
มึงจะแต่งรองเท้าทำไมต้องใส่รองเท้าฉันดูไง นี่เขาจะกิน
ชื่อยังบอก
ที่บอก ที่มีหัว
ชื่ออะไร เสือมัน สมขึ้นงอคือถือแม่คือบงงอ
อยู่กันเลย
คืออย่าง
ไปจีป้าฉันหิวข้าว ไปกินข้าวกินยังกันได้
โอ้ยบอ คือนั่งกินข้าวที่ว่าไปเด้อแต่ก็ต้มก๋วยจั๊บกินนะ
บอกว่า
สั่งอันนี้
ไม่มีใครได้ทั้งนั้น ฉันบอกว่าจะให้รางวัลคนที่แต่งให้ฉันแบบว่าประทับใจให้ฉันหัวรอ2,000 บาท ไม่มีผู้ใดแต่งจากคนมีแต่กูแต่งให้เจ้าของหัวเอง
สดจริงๆเขาไม่แต่งอะไรเยอะ กางเกงในกับบอใส่ จะลิ้นเวลาเพิ่นเขินเพิ่นสิเป็นได้เพิ่นสิทำทรงซาวเอิญวันนั้นวันนี้ <laughs> เหมือนซาวเอาไพ่ วันนี้อีแจมึงไปนู่นก็เลยกันเมย์มึงว่าไงนะกูบอกท่านได้เบาอย่าง กูสิเออเบี่ยงเบนความสนใจทั้งคุณทั้งพี่ทำทรงไม่ได้สนใจเขา ไปแล้วเร็วไปคืนนา
ใช่ไหม
ถึงแล้ว landing แล้ว ทำผม อีหยังคือว่าห้องนี้ห้องแต่งหน้าคือตีตุ่มกับผมอีหยังเอาพี่หอดผมยาวปะเนี่ย นี่เจะของอยากใส่วิกสิว่าแอบอีหยัง เร็วๆ
พอแล้วมันกูจัดแจงเรียบร้อย
ไปกินเข้าไปก่อนห้อยกินก่อนไป
กูแล้วกูต้องนอนไป
ใส่